ฮัลโหลทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Beauty and the Peace ก็วันนี้เราอยู่กับ แอ โอเคก็จากคลิปที่แล้วนะที่เราสัญญาว่าจะมีคลิปล่าป้าย NCT วี สอง คลิปนี้ก็จัดให้แล้วนะจ๊ะ คลิปนี้เนี่ยมันจะมีแบบป้ายใหม่ใหม่ที่ขึ้นมาช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนสิงหาคม ขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก แล้วก็ไปดูกันได้ ก็ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย
สถานีต่อไป สถานีพระรามเก้า
คนมาถึงแล้วพระรามเก้า แหม โอ้ยโนมิน โนมินจ้ะ ป้ายโนมินที่พระรามเก้าก็ไม่ต้องแตะบัตรออกขึ้นมาก็ถึงเลย ดีมากทุกคน
시간들을 보냈는데 Yeah. 어.
ทุกคนตอนนี้อยู่ป้ายเจโน่แล้ว ป้ายเจโน่ก็คือขึ้นบันไดเลื่อนแตะบัตรออกมาขึ้นบันไดเลื่อนอยู่ประตูสองประตูสองคือทางไปเซ็นทรัลพระรามเก้าก็คือตรงนี้เลย อุ้ยดีมากเลยอ่ะดูดี หล่อเนาะ ทางเข้าเซ็นทรัลพระรามเก้าก็คือป้ายอยู่ข้างๆกับทางเข้าเลย ก็คือขึ้นบันไดเลื่อนมาก็ถึงเลยอ่ะจ้ะ
You, that is us, ayy. 땅에 등대고 took off our shoes.
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายป้าย
แจมินกับจีซอง
ที่สีลมกัน
สถานีต่อไป สถานีสีลม ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเขียวอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station สีลม
Yeah.
ตอนนี้เราอยู่ป้ายหน้าเจมิน ก็ป้ายนี้อยู่ทางออกสองแต่ว่าไม่ต้องแตะบัตรออกนะจ๊ะอยู่ที่สีลม มากันได้วันเมื่อกี้เราก็ลืมบอกไปว่ามีป้ายหลันจินด้วยเพิ่งรู้ว่ามีป้ายหลันจินที่สีลม ก็ป้ายหลันจินอันนี้อยู่ แพลตฟอร์มสองคือพอมาถึงป้ายแจมินนะมันจะมีป้ายข้างบนนะบอกว่าแพลตฟอร์มสองอยู่ตรงไหนก็ลงบันไดเลื่อนมาเลย ตรงนั้นแล้วก็ป้ายก็คืออยู่ตรงบันไดเลื่อนเลย
내일도 다시 만날 것처럼 그때 돌아보면 보면 영화 속 파노라마처럼 처럼
ป้ายจีซองแล้ว ป้ายจีซองป้ายนี้ อยู่ฝั่ง North เนี่ยฝั่งตัว N ป้ายเหรินจิ้นเมื่อกี้อยู่ฝั่ง South โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะน้องจีซอง ก็ที่เรามาสามป้ายสีลมมีป้ายแจมินเหรินจิ้นแล้วก็จีซองสามอันนี้ยังไม่ได้แตะบัตรออกเลย ก็ยังงงๆอยู่เมื่อกี้คือตอนนั้นตอนที่ดูสรุปอะเขาบอกว่าป้ายจีซองแตะบัตรออกแต่ก็ มาแบบมึนๆ <laughs> แต่ก็มาถูกนะจ๊ะอยู่ฝั่ง North นะอันนี้
I don't understand 어디서 누구랑 있니? 라고 한 번은
คนนี้เราอยู่ป้าย Dream ที่
멍하
สามย่านแล้วนะ ป้ายนี้คือจริงๆแล้วขึ้นมาแล้วก็เจอเลย มันจะแบบขึ้นไปจริงๆมันคือ
ทางออกหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องติดบัตร
ทางออกเออ ใช่ไม่ต้องติดบัตรแต่ว่า
ถ่ายยากมาก
คือถ่ายยากมากทุกคนถ่ายยังไงวะ คือขึ้นบันไดเลื่อนมาใช่ป่ะ แล้วแบบยืนตรงไหนยืนตรงไหนมันต้องกระโดดไปถ่าย อ่ะจะถ่ายได้ เราต้องหาทางถ่ายก่อนไม่รู้ถ่ายยังไง
Why you tripping, why you tripping? If you wanna play with me, wanna stay with me, you better come here now. 널 만나고 이 도시는 눈부시게 빛나 어디든 나를 어린아이처럼 만들었던 마음껏 놀고 싶어 난 회색빛의 기억을 알록달록하게 넌 물들어 나의 모든 순간
อยู่ที่ป้าย Dream Anniversary อันนึงแล้วนะ ไอ้ป้ายนี้ต้อง แตะบัตรออกก็คือทางออกหนึ่งสองเหมือนเดิม แต่ก็แค่ต้องแตะบัตรออก คือดีมากทุกคนแบบ มันดี <laughs> เย้ นี่ นี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปล่าป้าย NCT ปี สองนะคะ ใช่ค่ะ สนุกมาก ค่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ช่องของเราด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย